ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคน ครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยก่าวพารวยจะพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา ครับสำหรับเลขลาวพัฒนาในงวดที่ผ่านมาวันพุธที่เก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาวพัฒนาเลขที่ออก เจ็ดหนึ่งสาม หนึ่งหนึ่งหก ล่างสามหนึ่ง ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่โชคหมาน ก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคน ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่ยังบ่ทันได้โชคหมานอย่าเพิ่งน้อยใจครับพี่น้อง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ครับผม ครับสำหรับสำหรับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยก่าวพารวยมีตัวเลขลาวพัฒนาครับ ของท่านอาจารย์ หรือว่า ของครูบาอาจารย์หลายๆสำนักนะครับเนาะไม่พี่น้องได้เลือกสรรกัน ครับ มีแต่สำนักเด็ดๆกันทั้งนั้นครับพี่น้อง ครับสำหรับมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องครับมาเบิ่งตัวเลขแนวทาง ของปู่ศูนย์เจ็ด ครับในงวดที่ผ่านมานะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของปู่ศูนย์เจ็ดกะ เข้าเต็มๆเลยครับพี่น้อง ครับ เลขวิ่ง บนสองครับผมกระลุดไปครับสำหรับล่างวิ่งรูดหกครับก็ขึ้นบนเนาะพี่น้องเนาะเลขออกหนึ่งหกครับผมครับสำหรับจับคู่ครับ จับคู่เลขบนลงล่างครับพี่น้องสามหนึ่ง ครับสำหรับตัวเลขกะ บ่ธรรมดาเลยพี่น้องครับปู่ศูนย์เจ็ด ครับมองเบิ่งกับเหมือนลายนะพี่น้องเนาะแต่ว่าเฮาก็พยายามเบิ่งตั้งแต่ครับผมคู่ สองแถวนี้ครับผม จะเป็นคู่ เด็ดๆเนาะครับเนาะครับตัวนี้ก็ปูกันลงมาอีกครับก็มีตัวกันเป่าอีกครับผม ครับก็ฝากพี่น้องเอาไว้ครับกับตัวเลขแนวทางของปูศูนย์เจ็ดครับในงวดที่จะถึงนี้ครับว่าปูจะมีตัวเลขแนวทางตัวใดมาแน่ครับจะชนกับสำนักอื่นกันหรือเปล่าเนาะครับเนาะครับ ซึ่งสำนักของปูศูนย์เจ็ดนี่ก็ ครับ ย้อนเบิ่งสถิติเด้อพี่น้องครับถือว่าบ่ธรรมดาครับเข้าหลายก็หลุดครับผม ครับเข้าหลายก็หลุด ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามากันแล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาครับผม กับบ่าวแหลมพารวยเด้อพี่น้องครับขอให้พี่น้องโชคหมานร่ำรวยครับสุขภาพแข็งแรงครับผมเหตุการงานหยังกะขอให้ครับผม เจริญรุ่งเรืองเนาะครับเนาะครับเดินทางไปงานไกลตลอดปลอดภัย ครับ ครับพี่น้องพร้อมกันแล้วกลับมาเนาะครับเนาะมาเบิ่งครับผมตั้งใจเด้อพี่น้องครับเบิ่งคลิป ตัวเลขแนวทางของ ลาวพัฒนาของปู่ศูนย์เจ็ดครับผมว่างวดนี้ปู่จะมีตัวเลขแนวทาง ตัวใดกันแน่เนาะครับเนาะเอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับสำหรับเลขลาวพัฒนาในงวดที่จะถึง วันศุกร์ วันศุกร์ที่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาวพัฒนา ครับสำหรับคลิปนี้จะพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางของ ปู่ศูนย์เจ็ด ครับสำหรับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมเบิ่งกันอยู่นะครับเนาะ ครับ ครับมาเบิ่งในส่วนของเลขวิ่งกันก่อนครับพี่น้อง บนวิ่งรูด สี่ตัวเดียวเลยพี่น้อง ล่าง วิ่งรูด สองครับ พี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อครับผมกับสำหรับสายวิ่งสายรูด บ่ควรพลาดนะครับเนาะกับเลขวิ่งครับผม วันนี้ ครับมีหลายสำนักเนาะพี่น้องเนาะ ครับอย่าลืมครับผมหาตัวเด่นของเลขวิ่งให้ได้เนาะพี่น้องพี่น้องจะได้ทั้งบนทั้งล่างกันเลย ครับมาเบิ่งในส่วนของตัวเลขจับคู่ ครับ เลขบนครับผมจับคู่แรกสามห้า สี่ห้า สามสี่ สามหก สี่หก สี่สี่ ครับสำหรับเลขล่างครับผมก็จะมี สามหนึ่ง สี่หนึ่ง แปดเก้า สามสอง สี่สอง แปดศูนย์ ครับมาเบิ่งในส่วนของตัวเด่นตัวเน้นเนาะพี่น้องว่าครับผมปูจะมีตัวใดเด่นๆมาให้เฮา สำหรับเลขบนครับผมเด่นสี่ครับ ตัวที่ติดสี่จะมี สามสี่ สี่ห้า สี่หก สี่สี่ครับสำหรับตัวรองก็จะมีสามห้า สามหก ครับ สำหรับในส่วนเนาะครับเนาะในส่วนของครับผม เลขจับคู่ ในส่วนของเลขจับคู่ จับคู่ก็จะมี เด่นๆนะพี่น้องที่ติดสองก็จะมีสามสอง สี่สองครับผมครับสำหรับตัวรองก็จะมีสามหนึ่ง สี่หนึ่ง แปดเก้า แปดศูนย์ ครับ พี่น้องพอสังเกตได้เนาะครับเนาะ ครับว่าตัวใดเด่น ตัวใดเน้นของปูครับผมครับบ่าวแหลมจะเน้นขีดไว้ให้อยู่สองขีดครับผมขีดเดียวคือตัวรอง ครับ ฝากเอาไว้ครับผมกับตัวเลขแนวทางของปู่ศูนย์เจ็ดครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่กำลังติดตามรับชมอยู่ก็อย่าลืมแคปหน้าจอกันเอาไว้ ครับเพื่อท่านจะบ่ได้พลาดตัวเลขแนวทางเด็ดๆจากปู่ศูนย์เจ็ดนะครับเนาะครับขอให้พี่น้องโชคหมานทุกผู้ทุกคนเด้อครับผมในวันศุกร์ที่สิบเอ็ด สิงหาคมครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับกับเลขลาวพัฒนาตัวเลขแนวทางของปู่ศูนย์เจ็ด ครับ ครับพี่น้อง สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืม กดติดตามเอาไว้ครับผมครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยก้าวพารวยครับผมครับขอขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับผมที่กรุณาเนาะครับเนาะเข้ามาติดตามเข้ามาเยี่ยมชมเบิ่งตัวเลขแนวทางครับผมครับที่สำคัญเลยบ่ลืมบ่ได้ครับผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณไปยังปู่ศูนย์เจ็ดเนาะครับเนาะที่สละเวลาในการคำนวณตัวเลขแนวทางครับผมส่งมาให้กับบ่าวแหลมพารวยก้าวพารวยครับผมได้มีโอกาสนำให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนได้ติดตามได้รับชมเบิ่งผลงานครับตัวเลขเด็ดๆกันของหลวงปู่ ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมบ่าวแหลมพารวยกาวพารวยก็ต้องขอตัวลาพาจากพี่น้องไปก่อนครับก่อนจากกันขออำนวยอวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนโชคหมานร่ำรวยถูกหวยกันหมดทุกคู่ทุกคนครับผมในวันศุกร์ที่สิบเอ็ด สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกกับเลขลาวพัฒนาตัวเลขแนวทางของปู่โคราช ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม